ได้กับของที่ไว้ เริ่มดีปู
งวดก่อนหน้านั่นก็
เออ
แล้ววันที่
เออลองที่หา
วันที่ห้า
แล้ววันที่หา
อืม
แล้วก็เลขท้ายสามตัวอีก
เออ
อ่า
ส่วนมากนี่บ่ซื้อที่ดิน
อ่า
อืม
เป็นลอตเตอรี่อย่างเดียวนะปูเนาะ
ซื้อแต่แม่น อ่า
อ่าหนึ่งสี่หา
เออ
แท็กที่ไปขึ้นเงินใช้
แม่นสิ อืม
อ่า
ซื้อลอตเตอรี่
คือลอตเตอรี่อาญะพี่น้อง
เอออืม
โอ้
โอ้
บ่ได้เน้นเลยบ่ได้
เขาต้นเนื่องกันมาหลายงวดแล้วปูเนาะ
เออ
สองสอง
เจ็ดแปดกับเขา
แม่น
อืม
อ่า
สองสองลอตเตอรี่เก้าใบที่ปู
แม่น
ป้า
อืม
มันไอ้ ยามาบอกนะยาต้องคำมาบอกนะเออ ซื้อเอาเด้อสองสามเอา
อืม
ผีบอกหนคนบอกขึ้นตัวเอา
โอ้
เอา
ย
เอาลงมันเขามาขายผู้ดีบ้านเนี่ย
อ่า
มาหาเฮงไปแล้วเขามาขายผู้ดีเอาหมดเลยนะ
โอ้
โอ้กวดเบิดเลยเจ้าปู
แม่นแม่นแม่น
มีเท่าไหร่เอาเบิด
เออแม่น
อื
เออ
ม
โทษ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 
อืม
สองสามใน ยี่สิบใบไง
อ่า
โอ้ถ้า
ครับ
สองเออ
มันออกสองสามเมตร
อืม
โอ้
หยาเลย
แม่น
โอ้เจะนี่ขยาแล้ว
เออตัวนี้ก็เก้าไว้แล้ว
อ่า
เก้าใบสิบใบแล้ว
มาใน หนึ่งหนึ่งไอ้หนึ่งสามเจ็ดเนี่ย มันออกข้างหลังมันออกข้างหน้า
เออ
ครับ
เอาเท่าไหร่เทียดีละห้าใบละ โอ้ย
แห่งว่า
เสียดายอืม
ดวงดีระยะสามสี่งวดมานี่
อืม
มีแต่เงินไหลเข้า
เอาคนไอ้ ช่วงที่ เอ่อ พฤษภาเนี่ยเอ่อ ท่านว่าเนี่ย
ครับ
อ่า
ต่อไปนี่ก็สี่ห้าเดือนแล้วสิถือๆอยู่เรื่อย
โอ้เดี๋ยว
มันเป็นจังซั่นทุกปี
จังหวะเนาะปู
ครับครับ
แม่นแม่นแม่น
เอาไงว่าครึ่งปีแรก
แม่นแม่นแม่น
อ
อืมื
ม
มันปี มันเป็นทุกปีเลย
ครับ
ทุกปี
ช่วงระยะ นับแต่เดือนนี้ขึ้นไปฮอดหาเดือนนี่หมายว่าเดือนเมษาไปเลยเว้ย
แม่นแม่นแม่น แม่นครับเมษา
โอ้
เดี๋ยวเมษานี่ถือว่างบ่ถือว่างบ่ตกบัด
เออ
ครับ
ตกนั้นเลยมา นั่งสมาธิ
ครับ
อืม
เมื่อคืนนั่งสมาธิมันประสาทก็มาเที่ยงคืน
ครับผม
นั่งนั่งแล้วก็ มื้อมื้อเช้านี่นั่งอยู่เนี่ย
อ่ะ
งูออกมาเนี่ย
เออ
งูแมวเศร้ามามาเนี่ยเอาโทรศัพท์
โอ
โอ้
้
งูหยังกับปูงูแม่เศร้า
แมวเศร้าเออ
โอ้
โอ้ น้อยกว่าแขนน่ะ
ป้า รุ่นแขนพุ่น
วัดโท
น้อยกว่าแขนน่ะมาเนี่ย
สุดใหญ่เลยตัวน่ะ
ผมบอกแม่นมาเอาอ่ะมาน้อยๆเอาเอา
อ่า
โอ้ย โอ้ยมเบิ่ง มากับ
อืม
ไปถ่ายอยู่กกไปกกไม้
โอ้มันเลื่อยผ่านไป
แม่น
บ่เห็นง่ายๆเลยนะปูเนาะงูแม่เศร้านี่เนาะ
ว่า แม่น แม่นแม่น มันเลี้ยวซ่าเด้มันมันเลี้ยวเร็วเด้
เออแม่นงูนี่ไป
ครับ
แม่นแม่นหัวคือหัวไอ้งูเห่านี่
ซ่าๆเออ เออ
ครับเนี่ย
โอ้ย คือเจอบอกว่าไปเด้อไปพุ่นเด้ออย่าอย่ามาอยู่ไอ้หม่องแปนเด้อ
อืม
ครับ
เขาสิฆ่าบอกว่าโทษโทษบ้านนี้หลานอยู่ทางฝั่งไร
เออ เออ
อืม
ฝันเห็นว่า เอ่อเทวดาเทวดามามาเพิ่นนับถือไม่เท่านี้นะ
ครับ
ครับ
เราเพิ่นว่าไอ้ ไอ้หลวงหน้าเอ่อจับได้ตัดสินให้มาหลานจับเพิ่นฝันมา ไอ้ไอ้ของปู่น่ะ
ครับ
สามสามเทียเพิ่นสิถือน้ำสามเทีย
โอ้ฝันเห็นสามเทือถือ
อืม
เออ
น้ำสามเทือ
แม่น
โอ
อืม
พอที่ไอ้หลวงหน้าซื้อได้แต่ไหนไอ้เพิ่นว่า
้ อืม
อืม
พอที่สิบอกดอกไอ้ไอ้ บอกหลาน
อื
ครับ
ม
หลานก็นับถือแม่ท่อนี้
ครับ
อืม
เอาว่าซุมื้อ
ครับ
อืม ก็
คืองวด สี่ห้า
อ่า
แม่น
อ่า ปูเพิ่นก็มาบอกเนาะปูเนาะ
ที่ แม่นแม่นแม่น
เพิ่นก็มาบอกเป็นตัวเลย
อืม
น้องงวดนั้นก็อาญาคือกัน
อืมแปดเก้าไปเจ็ดบ่ที่เฮา
อ่าแปดเก้า
ครับ
ไป
อ่า
พรมอยู่น่ะ
ครับผมดอนผู้ตา
ได้มาเรื่อยๆ
แม่น
อืม
นะปู
แม่นแม่น
เอาไปที่รอครับผมเนาะ
ผมบ่ตาล
ครับ
อืม
อย่าขาดเด็ดขาด
อืม
เป็นพี่น้องเด้ออย่าขาดครับผมเนาะเพราะว่า
อืม อืม
คือว่าดวงปูว่ามาแล้วล่ะเพิ่นว่า
อืม
นั่นล่ะเนาะ
จากนี้ไปหาหกเดือนนี้
เด็ดเขา
รอเลย
เปิดบัญชีหา
อืมอืม
ไหว
ไอ้ยา
อืม
อ่า
เปิดบัญชีถ่ายเลยดิ
เตรียมกระสอบเลย
เปิดบัญชีรอเลย
เตรียมกระสอบใส่เลย
อืม
อ่า
อืม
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 โอ้เอา มันก็เลยมาตามพี่น้องเนาะว่าแนวทางปู่
ครับผม
เดือนนี้มันนี่หลายหลายงวดแล้วบ่ปู
นางเบ้า
เออเดือนนี้มีสี่งวด
อ่า
สี่งวดแล้ว
เออ
ใครตามนี่ด้วยแล้วพี่น้อง
ไอ
ครับ
ได้โชค้ได้มาแล้ว
ช่วงที่มา
อืม
มาหาเฮงก็พอพอปล่อยไปถ้าทำอยู่ดอนบ่ตา
อืม ดอนปู
อืม
ครับ
ตา
เออถือมาตลอดเลย
ครับ
อ่างวดนั้นก็ทั้ง
อืม
อืม
เก้าแปดทั้งเจ็ดแปด
เออ
นั่น
อืม
อืม
ถือมาตลอด
อืม
แสดงว่าอะไรมาเก้าแปดสี่ห้า
อ่า
สองสองห้าสองปะโต๊ะ
อืม
อืม
เงามาตลอดเลยนึงว่ะอืม
อืม
แต่ว่าที่มันถือสองตัวหลายกว่า
ครับ
อืม
สองตัวล่าง
อ่า
ครับ
อ
บ่บ่บ่
ื
เอ่อ
ม
บ่ถือตัวพึ่ง
ครับ
อื
อืม
ม
ซื้อตัวลอตเตอรี่อย่างเดียวบ่ซื้อตะดินบ่
ครับผม
ครับ
เออ
บ่
ว่ามันก็เก้าใบ
อืม
บ่หันเก้าใบ
ปะโต๊ะปะโต๊ะปะโต๊ะ
รับเนาะเก้าใบ
อืม อืม
กันไว้ซื้อได้นี่สองสองกันบ่
เออ
แม่นกันไม่ซื้อแต่ว่าสองสามเนี่ยสองสามสามสองเนี่ย
อ่า
ยี่สิบใบไหม
โอ้
อืม
ถ้าเป็นใดสองห้าสองอีกเนาะ
อืม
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 ยัดกับสัก
ขึ้นฮอดสองสี่เด้บ่ฮอดสองห้า
ไอ้ อ่า
อืม
ขั้นสองห้านี่
สอง ซื้อไอ้ห้าสองไว้อยู่แต่ว่ามันบ่ถือรางวัลที่หนึ่ง
โอ้โหมาถึงรางวัลที่หนึ่ง
เออเออ
เออถือลอตเตอรี่
มัน ลอตเตอรี่
อืมให้ว่าได้ทั้งล่างทั้งบนตัวงวดที่ผ่านมานี่
สองตัว
ทั้งบนทั้ง
เลข
แม่นเอ้ย
ล่าง
เลขได้ทั้งล่างทั้งบน
แม่นแม่นแม่น อืม
อืมครับผม
เนี่ยคุณเขาทั้งบนทั้งล่าง
เอา
ครับ
อืม
อืม
เอาบัดนี้งวดนี้ปูบัดนี้
วันนี้มีเออมื้อนี้ไอ้
นะ
ปู่มาบอกปู่ผู้ชงมาบอก
มาบอกอีกแล้ว
อืม
อืม
มาบอกว่า เออเลขหลักที่มีเขาเนี่ยเพิ่นว่า เลขหลักหาเป็นตัวเด่น
ฮะ
หลักห้าเป็นตัวเด่น
แม่น
อ่ะมีหา
อ่า หาเป็นตัวเด่น
ห้าเป็นตัวเด่นนะปู
อ่า
เออตัวเด่น อืม
อืม
เลขลักนี่หาเป็นตัวเด่นเลย
ครับ
อืม หาเป็นตัวเด่น
ลักนี่ลักใดของจักบ่ปู
รักไหนบ่เพิ่นบ่บอก
อืม
อืม
เพิ่นบ่บอก
บอกเพื่อนจะว่าเดียนหามาก็ก่อน
แม่นเล่นหาเล่นหาแล้วก็เพิ่นได้มา สามสี่ตัว
อ่า
ครับ
มันมีเลขเก่าตัวหนึงเพิ่นว่า
ครับ
เลขเก่าตัวไหนน้อไว้
อืม
ก็มื้อคืนไปเล่นปราสาท
อืม
มานั่งอยู่ปราสาทเพิ่นว่า ห้าห้า
ห้าห้าห้า
ห้าห้า ห้าห้าห้าหกห้าเจ็ด ห้าสี่นี่บ่ มันเป็นตัวเก่าเพิ่นว่า
ตัวเก้าตัวหนึ่ง
แม่นเป็นตัวเก่าตัวนึง
อืม ห้าห้าห้าหก
แต่
อืม
ห้าเจ็ด
อืม
แล้วก็ห้าสี่ตัวหนึ่ง
แม่น อืม
ทิศหาเนาะปูเนาะ
คิดหาแม่นคิดคิดหา
เอา
เพราะว่าสิซื้อมามาสร้างหญ้าให้แล้วเด้อเพิ่นว่า สร้างหญ้าให้แล้วถือแล้วว่าแต่หาก็สร้างหญ้า
อ่า
ครับผม
อืม
บ่ได้ใช้จักบาท
อืม
กูกูเอาเงินตัวนั้นไปสั่งเลย
แม่นบ่มีบ่มีเงินที่เข้ามาดิ
ครับ
เออ มีคน
ถึงแล้วมันที่หาปูกับสั่งเลย
เนี่ยเออวันที่ไอ้เลิกสร้างสองตัวก็สร้างคือกัน
ครับ
เหลือเงินอยู่นี่ห้าสิบห้าสิบบาท
เออ
อ่า
ห้าสิบบาท
เพื่อ
ต้นว่า
เอายังไงมาหาสั่งอย่างเดียว
แม่นครับสร้างอย่าง
โอ้แต่ว่าเลขนี่รูดตั้งแต่หาสี่ขึ้นไปฮอดหาเจ็ด
แม่นแม่นแม่นเพราะว่า เดือนหารูดหาสี่อันใดรูดหาไปเลยเพิ่นว่า
ครับ
ครับ
รูดหา
อืม
อืม
เพิ่นว่าเลขตัวเก่ายังตัวหนึงว่าติ
เพิ่นว่าเนี่ยเพิ่นว่าเลขตัวเก่านี่ก็แต่ว่าเก่านี่บ่ฮู้จักว่าเลขตัวเก่ามันยังตัวหนึง
บ่มันเก่าแต่ปุ่นมันเก่างวดที่ผ่านมา
เก้าจนใจหนึ่งสี่หาเนี่ยเงินเก้าก็จะเป็นหนึ่งสี่หาแล้วเราว่ามันออกหนึ่งสี่หา
อืม
รักแล้วจะเก่าได้แล้วเนาะ
นี่บ่ฮู้จักว่า
แต่บ่มันเลขเก่างวดที่แล้วเหลือสองตัวหนึงซั่นบ่
ก็บ่ฮู้จัก
มันมันมีสองถึงสามตัวดิ
อืม
แต่ทีนี้เนี่ยคือเด่นหาบ่ปู
แม่นเดือนหน้า เดือนหน้า
อืม
มันมีเท่านี้เพิ่นว่า ไอ้ ย่ามา ย่าว่าคิดเอาเด้อเพิ่นเพิ่นจังซี่เป็นจังซี่ สะบัดมือนี่จังซี่
ครับ
มันสิ
เสมอ
บนล่างก็บ่รู้จัก
อืม
เนาะ
อืมตัวเพิ่นน่ะเสมอไว้
เออเสมอไว้
เสมอไว้คือกันบนกันล่างไว้
ก็บ่รู้จัก
ครับ
เสมอไว้นี่มันเลขเสมอกันมันเลข
เพิ่นเพิ่นว่าจังซี่
สี่ขึ้นกับบ่สิสี่ลงกับบ่
แม่นแม่น
เอาอยู่กลางๆงวดนี่
แม่น
อ้าว
เออเออวันที่ผ่านมาเพิ่นซี้ขึ้นบัดนี้เพิ่นเพิ่นซี้ขึ้นนิดนึง
ครับผม เออ
ตีไปนิดนึงมันสิมันสิลงหรือหรือขึ้นบ่รู้จัก
อืม
ครับ
เพิ่นซี้ขึ้นแต่ว่าลงบัดนี้
อืมวันนี้เพิ่นเฮ็ดเสมอเลยบ่ปู
<laughs> เพิ่นซี้ แม่น เสมอ บนล่างก็บ่รู้จัก
อ่าบนล่างไม่รู้แต่ว่า
อืมอืม
ทิศหาเนาะปู
แม่นเอาเท่านี้มันสิหลาย
อ่าเด็กที่เพิ่นมากระซิบบอกเด้อพี่น้องเด้อ
อืม วิ่งหาได้เงินโลด
โอ
ปู่ว่าน่ะ
้
กระแสหามาดีเนาะปูเนาะ
บ่รู้จักว่าสิหามัน
อืม
บ่รู้จักบ่ได้เบิ่งบ่ได้เบิ่ง
ครับ
เอาตาม
ที่แน่ๆก็คือห้าสี่ห้าห้าห้าหกห้าเจ็ด
แม่น แต่ว่าเมื่อ เอ่อ เมื่อเมื่อคืนน่ะปู่ชีปะขาวมันมาเพิ่นว่า
ครับผม
เอเก้ามีตัวหนึ่ง
เก้ามีหนึ่งตัว
หือ
มันว่ามันมันมันรวมมือสิ มันรวมมือสิ
ครับ
รวมมือสิว่ามัน มันนี่ รวมมือเก้ามีตัวหนึ่งมันว่ากระบวน มันเป็นเก้าหนึ่งเก้าสองก็บ่รู้จัก
อืม
มันว่า
ครับ
ลงลงเก่าหนึ่ง
กับมันมันมัน ยกยกมือเสียงสองนิ้วนะ
โอ้ยกมือกันคุณสองนิ้ว
เออ
เก้ามันเสียมันนี่
อืม
เก้ามาตัวหนึ่งมันยกมือสิ
เขามาตัวหนึ่งก็ว่าเฮ็ดเป็นนิ้วโป้สอง
มัน แมน
นิ้วกลาง
แมนแมนแมน
อ่า
อืม
มันมีนี่เก้าหนึ่งเก้าสองก็บ่รู้จักบัด
ครับ
เออ
ให้เป็นในให้เป็นไอ้ ไอ้ที่เพิ่นมา ช่วงหลังเนี่ยเพิ่นบ่ได้บอกตรงๆเลย
เป็น
ครับ
อืม
เป็นเฮ็ดมือเอาปู
แม่นเอา
อืม
เพิ่นว่าเพิ่นเว้าตัวหนึงแต่ว่าเพิ่นว่าเก้ามาตัวหนึงเพิ่นก็
ครับ
อืม
ตบมือ
อืม
ตบมือเข้าหากัน
แม่นแต่
จบจบเมื่อเขาหากันแล้วก็ยกนิ้วโป้สองนิ้ว
มัน แม่นมันจะเป็นหยังบ่รู้จัก
ครับ
อื
อืม
ม
ผู้ช่องหมอบอกว่ายกมือขึ้นแม่นบ่ที่มัน
อ่า
พอไว้มาไทยว่าให้
ครับผม
ครับ
มาไทยแต่ว่า มันลงล้างบาดนี้
อืม
ครับ
อ่า
เพิ่นบ่บอกตรงๆดิ
ครับ
อ๋อ เดี๋ยวบอกบอกตรงนี้ปูนี่ไอ้ให้ เอฟซีได้นำแหน่
จะสร้างแล้วก็ได้ที่
แม่น
นิ้วโป้ก็สิเป็นหนึ่งหมด
เรื่องเดียว
อืมบ่ฮู้จักว่า
คนว่าเก้ามีตัวหนึ่งเนี่ย
เออ
ก็มีตัวหนึ่งแต่ว่ายกโป้ยก
เก่าตัว
ก็บอกหนึ่งเลย
นกเก้าสองตัว
เออยก
เอ้ยยกโป้สองสองโป้
เออ เออแม่นมันจะมีเก้าสองหรือเก้าหนึ่งบ่ฮู้จัก
เออ บ่สั่นก็เก้าหนึ่งหนึ่งว่านี่ล่ะ
ครับ
โอ้ผู้ผู้ว่าคิดว่าบ่เก้าสองกับเก้าหนึ่งว่าซั่น
เออ แม่นผู้ที่เขาเพิ่นบอกแม่นนี่
แต่แต่บ่แม่นสามตัว
ครับ
บ่มาถึงตัว
ก็จะเป็นเก้าหนึ่งเก้าสองแล้วปูเนาะ
อืม
อืม
มันจะมาบนนะไอ้ไอ้ความคิดนะ
ครับ
ของผู้ชีพขาวนี่
แม่นจะมาบนสมมาเพิ่นมาบนซุซุงวดเลย
ของผู้ชีพขาวนี่ที่เป็นบน
เพิ่นจะมาเออเพิ่นจะมาบอกเพิ่นเอาบน บนตลอดเลย ที่เขา
เก้าสองเนาะ
อืม
อืม
ตอนนี้สองนิ้ว
อืมเก่า
ฮะ
เก้าหนึ่งสองสิ
กลับออก
เก้าหนึ่งสองเลยบ่
อืม
เออแม่น
มันก็ง่ายเนาะ
เออแม่นชุดสามตัวเนาะ
มา
ตัดเอาเนาะ
ว่าตัดเอาตัว
มีตัดเอา
เออ เขียนหลายๆบ่
อืม
แม่น
อืม อืม เป็นอะไรก็
มันมันบนเด่นบ่ล่ะ
แม่น
เอฟ ซี งง
อืม
แม่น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 เก้าหนึ่งสองเนาะ
อืม
อืม
ว่าตัวนี้สำคัญเด้
อืม
มันมีสองตัวล่างแล้วมันต้องมี
อืม
สามตัวบนไว้จักกันไว้เลยอันหนึงเอฟซีก็ตัดเอาเนาะ
อืม อืมอืม
อืม เอาพี่น้องก็เลยมานำปูเพิ่น
ครับ
เนาะ
สี่งวดติด
ครับ
อ่าเขามาเรื่อยๆแล้วเขามาเรื่อยๆยังสิยาวไปอีกพี่น้อง
อืม โอ้ยากไปเดินเดินเมื่อสาพุ่นละ
โอ
ครับ
้
ฮอดเมษา
มันเป็นช่วง
ปีหน้า
ที่เอ่อ ช่วงหลังในเดือนเอ่อตุลามาเนี่ยมัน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 บ่ถือ
ครับ
อืมครับผม
มันสิถืออยู่ ก่อนก่อนปีใหม่สองเดือน
อืม
ครับ
ปีใหม่ก็วันนี้ว่าไงก็ พฤษภาก็ วันที่ห้า
ครับ
ครับ
ยาวมาเลยเลยว่าซั่น
เออแล้วก็ ว่ามันก็คือ ในท่าสองตัว เป็นจังซี่ล่ะ อืม เอามา
รูปแบบแนวทางของหลวงปู่คนพี่น้อง
อืม บ่ได้ บ่บอกหลาย
บ่บอก
อืม
บอกหลายมัน
หลายตัว มันสิงงเป็นไร
มันที่ เอฟ ซี ที่เปลืองหลาย
ครับ
ครับผม
อืมไม่อยากให้พี่พี่พี่ บ่ให้ เอฟ ซี เปลืองหลาย
แต่ว่าห้าสี่ห้าห้าห้าหกห้าเจ็ดนี่บ่ทันได้เน้นบ่ปู่
บ่เน้น
อืม
เพิ่นเพิ่นบ่เน้นมาเพิ่นบ่บ่ได้ว่าเออเน้นปานใดเออ
เออ สิบ่หาหาซะบ่ล่ะบัดนี้
เป็นไปได้เบิดแต่
เออ
อืม
สองสองออกเลย
แม่น
แม่น
โอเคครับผม
ปูเหมาลอตเตอรี่ไว้ไป
เหมาบ่ได้เหมาเด้
ฮะ
บ่มีคนเข้ามา
ครับ
โอ้ยังบ่ได้
โอ้เนี่ย
อืมแม่น
ลงทุน บ่ได้ซื้อลอตเตอรี่
ที่ พ่อไปให้ลอตเตอรี่มาหาอยู่
อืม
ครับ
เอา
แคปหน้าจอไว้ครับ
อืม
เอฟ ซี ครับ
จะจะจองห้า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 หกห้าเจ็ดนั่นล่ะ
โอ้ที่จองจองไว้นี่ห้าห้าห้าหกห้าเจ็ด
เออ แม่น
อ่า
อ่า
กลับมาพร้อม สามสิบใบนะ
โอ้
จองไปแล้วสามสิบใบ
แม่น
ไอ้ยา
โอ้ครับผม
พี่น้อง
สามสิบใบ
โอ้
ห้าห้าห้าหกห้าเจ็ดครับ
อ่า
กำน้ำพร้อมเนี่ย
ครับผม
ต้องว่า ยาละห้าใบห้า
อืม
อืมติดหา
ใบเอาไว้
โอ้ได้กลับแค่สองหางซื้อคือหกหาครับ
อ่า
แม่นแม่น
อ่าเจ็ดหา
แม่น
ห้าหาบ่ได้กลับยาก
อืม
อืม
แต่มาย่ำใดกับปูกับ้สายน้ำนั่น
โอ ครับผม
โอ้ทางยามมันเลยบ่
ประมาณนะครับพี่ครับ
เงินมันเงิน สร้างงานบ่มีเงินชาวบ้านเด้
ครับ
วางไว้แล้วครับผม
เล่นสิปูมีหมาเนี่ยดิ
เออ
โอ้ปูมีโศกเลยพี่น้องว่าจะเพิ่นมีพี่น้องได้เพิ่นจะสั่งทีละเล็กทีละน้อยแล้วปูเนาะ
เออ เออ แม่นบ่มีเงินก้อนมาสร้างให้เพิ่นนะ
ครับ
ไปเรื่อย
เออเพิ่นว่าสิอย่าฟ้าวอย่าฟ้าวเพิ่น
ครับ
ถ้า เฮ็ดแล้วนี่เดือนเมษาจัง จังบวงสรวงเด้อเพิ่นว่า
ครับ
โอ้ครับผม
อืมเพิ่น บ่ให้บวงสรวงเวลานี้มันสิมันติดติดขัดเพิ่นว่า
อืมอืม
อืม
ทางเมษาไป เดือนเมษาไปบวงสรวงติ
แม่น
แต่ว่าเพิ่นสิให้แล้วก่อน เมษาบ่ปู่
ได้เฮ็ดแล้วก็เมษา
ให้แล้วแล้วค่อยสิได้บวงสรวง
แม่นแม่นแม่น
ช่วงนี้เฮ็ดไปเฮ็ดกันก่อนว่าติ
เฮ็ดไป มันแดดร้อนเราก็พักมันแหน่อืม
มีเงินก็เฮ็ดต่อ
แม่น
ๆห้าห้าหกห้าเจ็ดเดี๋ยวเด้อ
อืม ราคาวิ่งหาได้เงินรถ
ครับ
เอาเลยครับผม
อืม เพิ่นบ่มาบอกนี่ เมื่อก่อนมาบอกสองสามเนาะก็วิ่งสองกันได้เงินเนาะแม่นบ่
แม่น
อืม
<laughs>
อ่ะ
เออ
สี่หากับสี่หาเลย
แม่น
สองสามกับสองสาม
แม่น
แล้วก็ลดลงเป็นสองสอง
อืม
อืม
มันจะเป็นตัวที่มั่นใจหาหกกับหาห้านะ
ห้าหกกับห้าห้าตัวหาเจ็ดนี่ขึ้นไปแต้มหนึงคือบ่
อ่า ก็หูจัก
อืม
หูจักมันมันว่าหามาแน่นอนเพิ่นว่าหามาแน่นอนไล่เอาเลยเพิ่นเพิ่นก็มันสิมีคือผู้พี่ครับเออขาวเนี่ยเพิ่นเพิ่นตบมือจังซี่
อืม
ครับ
เป็นหานะ
ครับ
แต่ว่าญาปู่ผู้ชมก็มาบอกหาสิเป็นหาหาบ่หรือหยังมันมันเป็นจังซี่นะ
ยกโป้ซ้อนโป้จริงครับ
แม่นแล้วก็ปู่คิดว่าบ่เก้าบัดนี้เก้า
เข้ามาแน่นอนบ่ติ
อืม ห้าห้าก็มีส่วนนี้ห้า
เออ
ครับ
มีส่วนนี้ก็ยกมือขึ้นเนี่ยสองนิ้ว
ยกโป้ขึ้นอยู่ห่าเดี๋ยวสิ
แม่นก็มันมัน
อืม
มันเป็นเป็นไอ้ปัญหาเพิ่นไหม
ครับ
บ่ฮู้จักว่าเพิ่นสิไป
ครับ
ไปซื้อแบบจั่งใด
ครับ
เพิ่นก็มาบอกจั่งซี้ล่ะก็บอกเป็นวินจั่งซี้ล่ะ
อืม
อืม
อ๋อ
หลายตัว
จุดมั่นใจ
อืม
ห้าห้าหกด้วยพี่น้องเด้อ
อืม
ก็สามตัวเก้าหนึ่งสองเก้าสองหนึ่ง
อืม
เนาะตัดเอาพี่น้อง
ตัดเอาจัดเลยตัดเอาเด้อ
ตัดเอา
เอาด้วยกับปู
เก้าหนึ่งเก้า
อืมอืม
พี่น้องครับว่า
สองพี่น้องเนาะติดเก้า
อืม อืม
เนาะสำหรับสองตัวก็ติดห้าครับ
เขียนเอาที่สาม
ต้องโอเค
อืม
เนี่ย
ครับ
นี่ปูแล้ววะ
ตอนหนึ่งต่อสอง
เนาะปูแล้ววะเห็นไหม
อืม
ตัดเอาด้วยเราแต่ละวะ
ตัดเอาเด้อตัดเอาเด้อ
สองเก้าเก้าหนึ่งตัดเลยนี่เดี๋ยวนะปูเนาะ
อืม อืมตัดเอา
ครับแล้วเรื่องเนาะสำหรับ
เอฟซี
อืม
ในทางสีน้ำเมาครับผมเนาะไปหามันกันเรื่องเด้อ
ตัดเอาตัดเอา อืม
ตัวโคก
วันนี้คือนี้ผม
ตัวตัวเงินไปเรื่องเด้อ
วันนี้ก็ถืออีกปูก็สิได้สร้างอีกนะ
ประมาณ
งวดนี้
ปูเนาะ
อืม
ถืออีก
ค่อย
ใส่
ตัว
คิดค่อยสร้างค่อยเท่านั้นไปทีละเล็กทีละน้อยนะปูเนาะ
อืม
นี่ครับผม
จ้างสร้างมาให้เฮ็ดนี่ก็บ่มาจักเที่ย
ตัวครับผมเนาะ
มาสองมื้อก็หาไปเลยสร้างจ่ายเงินแล้วเนี่ยโอ้ย
ตัวนี้ห้าห้าตัวเก้าหนึ่งสอง
พี่น้อง เอฟ ซี เอาไปดูตัวเลขแนวทางเนาะธุดงค์ครับพี่น้อง เอฟ ซี พระธุดงค์สัญจรนำหอดหม่องไปเลยพี่น้องเดินทางมาไกลได้มือเลยหลวงปู่แล้วว่ะเดินทางมาไกลคือให้โชคเจ้าแล้วว่ะรูปแบบแนวทางของหลวงปู่ครับพี่น้องแต่ไม่ยำได้สั่งน้ำนั่นเรานะเป็นว่าเป็นได้มาย่ำได้เป็นสั่งน้ำนั่นหอดบ่เก็บไว้ถ่ายยังเลยว่าสั่นสั่งให้มันแล้วเป็นสั่นแล้วว่ะรูปแบบแนวทางของพระธุดงค์สัญจรเดี๋ยวพี่น้อง เอฟ ซี ได้เขียนให้เบิ่ง นี่พี่น้อง รูปแบบแนวทางของหลวงปู่เพิ่นวันนี้ครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ ฝากไว้เป็นแนวทางพี่น้องให้โชคให้มาน้ำกันเดี๋ยว ผู้ใดสิร่วมสร้างกัน เอาพี่น้อง เอาพี่น้อง พี่พี่พี่น้องพี่พี่ อ่ะ รูปแบบแนวทางครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน ชุดสามตัวจะเป็นเก้าสองเอสองเก้าหนึ่งพี่น้องเรียกชุดสามสองสามตัวจะเป็นสองเก้าหนึ่งส่วนชุดล่างจะเป็นห้าสี่ห้าห้าห้าหกและห้าเจ็ดสัตว์แล้ววะ ส่วนเน้นอยู่ที่ชุดสามตัวตัดเล่นแต่ว่าผู้ใดมักชุดล่างอีหลีก็คือจะเป็นล่างเน้นๆในเนื้อในแขนแขนหลวงปู่เพิ่นเน้นอยู่ที่ห้าห้าว่าสันว่า มักน้ำเพิ่นบ่พี่น้อง ฝากไว้เป็นแนวทางหาโชคหาหมาน้ำกันครับพี่น้อง เอฟ ซี กับพระธุดงค์สัญจรอุ้ยมาไกลหลายพี่น้องเกือบสามร้อยโลนี่ เดินทางมาแต่เช้า พระก็หอดมานำเอาแนวทางมาฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี เดินทางมาจากอุดรพี่น้อง อยู่นี่ก็ บ่แม่นไกล อำเภอเสรภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดพี่น้อง เอฟ ซี เกือบจักโล อำเภอเสรภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดพี่น้อง เอฟ ซี เด้อ มองอยู่มองมองที่พักสงฆ์หลวงปู่เพิ่น ตั้งแต่งวดก่อน แอดได้ยินข่าวเพิ่นอยู่ตั้งแต่ งวดออก แปดเก้าแปด แต่ว่าก็บ่ได้มากราบนมัสการเพิ่นมันไกลหลายพี่น้อง เอฟ ซี ก็พยายามติดต่อเพิ่น ทาง โทรศัพท์เอา จนมือหนึ่งวันหนึ่งพี่น้อง เอฟ ซี ตกผนึกแล้วมื้อนี้ก็เดินทางมาจากอุดรธานี มาเอาแนวทางไปฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี หาโชคหาหมานำกัน เดินทางมากับบ่แม่นไกลๆพี่น้อง เอฟ ซี เกือบสามร้อยโล ว่าบ่แม่นไกลเลยพี่น้อง จากอุดรมาเดินออกมาแต่เช้าๆพี่น้อง เอฟ ซี แอดเดินทางออกมาแต่เช้า มื้อนี้มาเพิ่งมาฮอด มาฮอดจอดถึงกะ ได้แนวทางมา ล่างจะเป็นสี่คู่ จะเป็นห้าห้าห้าหกห้าเจ็ด ห้าสี่ห้าห้าห้าหกห้าเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็ชุดล่างจะเป็นสองเก้าหนึ่ง ฝากไว้เป็นแนวทางครับพี่น้อง เอฟ ซี หลวงปู่เพิ่นมีโชคมีหมานก็ผู้ใดสิร่วมสร้างก็โทรหาเบอร์นี้แล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี อยู่ข้างล่างเลยแล้วเนาะ อ่ะ หาโชคหาหมานนำกันครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ รูปแบบแนวทางของ พระธุดงค์สัญจรดังมาโดนเลยเด้อพี่น้อง กระแสนี่มาตั้งแต่ แปดเก้าแปด แต่ทางบ่ได้มามันไกลหลาย มันไกลหลายพี่น้อง ระยะทางก็สามร้อยโลสามร้อยกว่าสมัย เดินทางมามื้อนี้ออกมาแต่เช้าพี่น้องมาฮอดจนสิบ่ายโมง ปัดโธ่ มาฮอดก็ได้รูปแบบแนวทางครับ มาฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี ช่วยหลวงปู่เพิ่นว่านั่นล่ะ รูปแบบแนวทางผู้ใดมักเป๋าก็จะอยู่ที่ห้าห้า ผู้ใดมัก สองตัวก็ลองสืบติดไว้แน่เพิ่นว่าห้าสี่ห้าห้าห้าหกห้าเจ็ด ส่วนชุดสามตัวบนก็จะเป็นสองเก้าหนึ่งหางเดียวขอรอได้พี่น้องเด้อชุดสามตัวนี้จะเป็นหางเดียว อ่าหาโชคหาหมานครับพี่น้อง เอฟ ซี ฝากไว้เป็นแนวทาง <coughs> อ่ะจบมาเรียบร้อยครับพี่น้อง เอฟ ซี เดินทางมาไกลมาไกลมาไกลอีหลีพี่น้อง เอฟ ซี มื้อนี้ ถึงมาฮอดพี่น้อง มาฮอด หลวงปู่เพิ่นก็ ให้แนวทางเลย บ่ได้ก็จวดจาดฟาดบึ้มกันโลด เป็นไล่เก็บกลัวปัดเกือบบ่ทัน ฝากไว้เป็นแนวทางครับพี่น้อง เอฟ ซี ห้าโชคห้าหมานฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจทางทีมงานครับเจอกันใหม่ ไลฟ์หน้านี่แคปหน้าจอได้พี่น้องได้รูปแบบแนวทางของหลวงปู่เพิ่นงวดนี้ครับพี่น้อง เอฟ ซี ชุดสามตัวจะอยู่ข้างล่างเด้อพี่น้องสองเก้าหนึ่ง แล้วก็ชุดล่าง จะอยู่ห้าห้าห้าสี่ห้าห้าห้าหกห้าเจ็ดครับพี่น้อง เอฟ ซี อ่ะเจอกันใหม่ครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ